สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าชอบหากินนะครับผม ก็เสร็จสิ้นจากภารกิจการงานครับผม ก็มาหากับข้าวอีกเช่นเคยครับ ก็จะมาดัก ตุ้มนะครับ ตุ้มดักปลาไหลนะครับ วันนี้เช่นเคยครับผม เอาตุ้มมา5หลังครับ วันนี้ได้เหยื่อ เป็นปลาสับนะครับ สับแล้วก็ เอาไปคั่วนะครับ ผสมกับ ไข่เป็ดแล้วก็กะปิแล้วก็ปลาร้านะครับ 4 อย่างครับ ลองดูครับผม สูตรทดลองอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยวผมจะ ไปดัก เลยแล้วกันครับโอเคครับ ไปดักกันครับ ครับผม หลังแรกของผมก็จะดักไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ใบไม้ ปิดคลุมไว้นะครับ เพื่อไม่ให้คนมาเห็นนะครับ เพราะว่าผมจะดักไว้2วันนะครับ ผมถึงจะมาดู โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาใบไม้ ปกไว้ก่อนครับผม เรียบร้อยครับ ก็เอา ก้านมะพร้าวนะครับ ปิดไว้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปใส่อีก4หลังที่เหลือกันนะครับ ไปครับ ไปใส่กัน ครับผม กระดักเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังสุดท้ายของเราก็อยู่ตรงนี้ครับ เอาหญ้ากับใบไม้คลุมไว้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนเห็นไหมนะครับ เพราะหมายมันก็ ค่อนข้างโล่งครับ หาที่ใส่ยากครับ น้ำมันลึกจัด ก็เลยมาลองใส่ตรงนี้ดูครับ เผื่อ จะมีตัวนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เย็นมากแล้วครับ ก็ยังดีครับที่ใส่เสร็จ พระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีก2วันเราจะมาลุ้นด้วยกันนะครับผม อีก2 วันเจอกันครับผม ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าชอบหากินนะครับ มีคนเบิ่ง นี่จะพามาดูตุ้มที่ดักไว้นะครับ มาชมหลังแรกกันเลยครับ หลังนี้สงสัยจะมีคน ลักดูของเราแล้วล่ะครับ แบบนี้
บ่น่ามี
เอ้าไม่มีครับแต่มีตัว
บ่น่ามีคนดู
ไม่มีแต่มีตัวนี่ไง <laughs> หลังแรกก็โดนซะแล้วครับ สายสวยเลย โดนแล้วโดนแล้ว ฝนก็ตก สายงามๆครับไปลุ้นหลังต่อไปครับผม นะครับ
มันสวย
มาลุ้นหลังที่2ของเราเลยครับ หลังนี้เป็นหลังที่รีวิวไว้เมื่อวานนะครับ มาลุ้นกันว่าจะมีตัวไหม ปิดไปค่อนข้างมิดชิดครับ ลุ้นกันครับ อ้าวว่างเปล่าหลังนี้ ไม่โดนครับหลังที่2ไปลุ้นหลังต่อไปกันครับ มาลุ้นหลังที่3กันครับ มีตัวไหมหลังนี้ ว่างเปล่า ไม่มีตัวครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับ ลุ้นหลังที่4กันครับ แบบลึกลับ ว่างเปล่า ไปรุ่นหลังสุดท้ายกันครับ รุ่นหลังสุดท้ายกันครับ หลังนี้ทำไมตุ้มล้มก็ไม่รู้ หรือมีคนแอบมาลักดูของเราก็ไม่รู้นะครับ
ตีว่า
โอ้โห มันเละเงี้ย
ไม่ได้เหยียบนะ
เหยียบ โอ้โหโดนอะไรเข้า เละหมดเลย สภาพแบบนี้ไม่รู้โดนอะไรเข้าไปนะครับ เละเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานครับ สรุปผลงานของเรานะครับ ได้ปลาไหลมาตัวหนึ่งครับ ใส่ตุ้ม5หลังได้ตัวเดียว ก็ถือว่าไม่ผ่านครับผม ก็เดี๋ยวแก้มือใหม่ครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องคนบ้าชอบหากินด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ